สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชมกระบะใช้งานทรงสวยหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับปีลึกหน่อยนะครับแต่รับรองว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับคันนี้ดูแลไว้ให้อย่างดีเลยครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับตัวนี้ ISUZU TFR ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับสภาพสมบูรณ์มากๆครับจัดแต่งไว้ให้เรียบร้อยสวยๆนะครับชุดหน้าเป็น เจแปน หมดเลยนะครับใส่ล้อมางามๆครับคลิกที่ชื่อคลิปนะครับทำไปเยอะมากนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ทรงนี้นะครับก็เอาไปใช้งานกันนะครับดูแลมาอย่างดีสวยสมบูรณ์ทุกจุดครับหาไว้ใช้งานขับซิ่งขับหล่อขับใช้งานขับได้ครับเครื่องโอเวอร์ฮอลมาให้เรียบร้อยนะครับปั๊มหัวฉีดเปลี่ยนมาหมดแล้วครับลองชมลองเช็คคลิกนะครับเน้นให้คลิกอ่านนะครับก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบื้องต้นถือว่าทรงสวยแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับใครที่ชอบแนวนี้ทรงนี้ไม่ต้องไปทำเองครับจัดไว้ให้พร้อมๆนะครับใช้งานได้ขับหล่อได้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับเจอตัวนี้มานะครับเผื่อสมาชิกท่านใดชอบแนวนี้ทรงนี้นะครับใช้กันได้ยาวๆอึดทนทานแน่นอนนะครับและที่สำคัญตัวนี้ก็จัดทรงและก็แต่งไว้ให้เยอะพอสมควรมีเครื่องเสียงมาให้นิดหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ภายในก็เดิมนะครับสำหรับด้านหลังด้านหน้าเป็นเบาะแบบนี้นะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยใครที่ชอบทรงชอบแนวความอึดทนทานของ Isuzu รุ่นนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับของแต่งมีเต็มเลยครับลองอ่านดูนะครับสำหรับรุ่นนี้สำหรับผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นหรอกครับแต่รู้ว่าจัดไว้ของแต่งนี่คุ้มแน่นอนนะครับใส่ไว้เต็มครับลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ที่รังสิตนะครับใครที่อยู่ใกล้เน้นให้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับของแต่งเรียกว่าคุ้มแน่นอนหาไว้ใช้งานตัวนี้ไม่ผิดหวังครับความอึดความทนเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆครับสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับรับประกันได้ว่ารถไม่หายนะครับเงินอยู่ครบนะครับถ้าเงินหายไปนะครับผมจ่ายคืนให้เลยครับไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับการที่จะโอนมัดจำนะครับก็เป็นไปตามลำดับนะครับถ้าไม่มัดจำรถคนอื่นเขาก็มาชิวไปนะครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยสมบูรณ์และพร้อมใช้นะครับของแต่งจัดเต็มทำไว้จบทุกอย่างแล้วครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ยังติดตามและรับชมหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกกันนะครับใครที่ชอบรถรุ่นนี้ปีลึกหน่อยนะครับแต่รับรองว่าใช้งานได้อีกยาวๆครับสมบูรณ์สวยๆคลาสสิกแน่นอนออกทรงแบบแต่งมาให้แล้วครับก็ไม่ต้องทำเองนะกระจกไฟฟ้านะครับหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังครับลองเช็คลองชมนะครับอันนี้ก็จะสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจนะครับได้แนวได้ทรงครับได้สภาพและไม่ต้องแต่งเองครับจบในไม้เดียว หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเช็คมาให้ทุกระบบจัดไว้ให้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับสมาชิกสนใจเน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านก็ได้นะครับและถ้าใครอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับจัดไปเลยครับจัดส่งให้ถึงบ้านแน่นอนรับประกันรถถึงบ้านไม่หายระหว่างทางครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับกราบขอบพระคุณที่ยังให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้กระผมนะครับ